ญาติธรรมทุกท่านครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวเวลาที่พวกเรารอคอยมาถึงแล้ว กฐินวัดท่าซุงปีนี้คณะพรหมประสิทธิ์พงศ์สมบัติพ่อ Channel เป็นเจ้าภาพ หนึ่งแสน บาทขอเปิดกองบุญอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ท่านจะได้ร่วมบุญก็คือกฐินเป็นทานพิเศษจำกัดด้วยกาลเวลาอานิสงส์มากกว่าปกติเราอธิษฐานเรื่องลาภอย่างเดียว ก็สุดๆแล้วแต่เราจะได้อานิสงส์ที่เกี่ยวกับชำระหนี้สงฆ์เพราะผาติกรรมก็คือพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักสี่ศอกปิดทองแท้ประดับเพชร กองละหนึ่งแสนบาทถือว่าพวกเราทุกคนมีส่วนในการชำระหนี้สงฆ์ พระพุทธรูปสี่ศอก องค์ปฐมองค์ใหญ่ไซส์พระประธานถ้าทำคนเดียวไม่ปิดทองจะได้อานิสงส์แค่คนเดียวแต่ถ้าปิดทองจะได้ทั้งคณะท่านทำกับผมหนึ่งบาทร้อยบาทหมื่นบาทอานิสงส์เท่ากันทุกประการเพราะฉะนั้นขอเปิดกองบุญนี้เป็นกรณีพิเศษวันนี้วันศุกร์ฤกษ์ดีที่สุด พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เก้าโมงตรงผมจะปิดกองบุญทันทีเพราะผมจะอยู่วัดท่าซุงแล้ว กฐินวัดท่าซุงวัดพ่อเรา กรณีพิเศษขอบอกบุญอย่างเป็นทางการถ้าท่านสนใจจะทำร่วมกับผม ท่านทักไลน์มาขอเลขบัญชีและผมจะสรุปยอดกองบุญให้ท่านกราบขอโมทนาขอทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าตกขบวน นี่คือยอดแห่งทานนี่คือยอดแห่งอามิสทั้งปวง ใครที่ติดขัดในวิบากในชีวิตขอให้ท่านได้ทำร่วมกับผม ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ขอโมทนาทุกกำลังใจ เปิดกองบุญอย่างเป็นทางการ เชิญครับทำกับผม อานิสงส์เต็มโมทนาทุกท่านครับ คุณรู้ไหมว่ากฐิน มีทุกวัดทั่วไทยแต่ทำไมผมถึงซีเรียสล่าสุดผมไปทำที่วัดท่าขนุนกับหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน รอบที่สองของปีนี้นี่คือชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมคือเราทำกับวัดพ่อของเรา คุณอย่าลืมนะครับหมู่สงฆ์ ท่านทรงความบริสุทธิ์เท่าไหร่ผลจะยิ่งทวีเป็นร้อยเท่าพันทวี ทำบาตรได้ล้านนะผมกล้าพูดอย่างนี้เลยเรื่องอานิสงส์กฐินซีเรียสมากหลวงปู่ปานวัดบางนมโคท่านบอกว่าสังเกตคนที่เป็นเจ้าภาพกฐินติดต่อกันสามปีสามปี ความคล่องตัวมันจะมากกว่าคนอื่นเขา ความร่ำรวยมันมาง่ายกว่าคนอื่นเขา ขอให้ท่านเชื่อใจและไว้ใจผมเหมือนเดิมผมไม่ขออธิบายมากอยากจะทำเท่าไหร่ท่านโอนมาทักไลน์มาขอเปิดเป็นกองบุญสาธารณะขอให้ท่านอธิษฐานดีๆนะครับหนึ่งร่วมบุญกฐินวัดท่าซุงมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นประธานสองพระผาติกรรมชำระหนี้สงฆ์ สาม วัดเขามีบุญอะไรเราขอทำบุญทุกอย่างร่วมกับเขาทุกประการตั้งกำลังใจแต่เพียงเท่านี้ก็เพียงพอและท่วมท้นแล้วตั้งใจดีๆแล้วทักมาหาผมผมส่งเลขบัญชีให้ท่านก็ทำบุญเหมือนที่เราเคยทำกันมานี่คือ เมื่อก่อนที่เราทำนะ รวมๆแล้วสามปีนี้รู้สึกว่าจะทำเป็นล้านแล้วนะครับปีนี้ผมให้แค่กองเดียวผมไม่ได้จองเยอะเนื่องด้วยเวลาผมน้อยงานผมยุ่งผมรู้สึกว่าเอาแค่กองเดียวเอาเฉพาะคนที่รู้ใจเอาเฉพาะคนที่กระแสแบบตรงและแรงไม่ยึกยักไม่ชักช้าของพวกนี้ทำช้าได้ช้าทำไวได้ไวกองเดียวถ้าเต็มปุ๊บ ปิดจบไม่มีกองที่สองตอนนี้ประเดิมมาแล้วประมาณ สามหมื่น บาทมีว่างให้ทุกท่านทำบุญอีกแค่ประมาณเอ่อ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เต็มเห็นคลิปแล้วอย่าช้าที มาทำกับผมขอโมทนาในกำลังใจทุกท่านครับนิพพานะปัจจโยโหตุก่อนที่จะไปนิพพานชาตินี้ขอให้พวกเรารวยร่ำรวยกันเป็นกำลังของพระศาสนาด้วยกันทุกคนทุกท่านขอโมทนาจากใจจริงครับ